สวัสดีครับ ผมชื่อนาย SUPHACHAI POOKKESORN ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ จะมาพูดถึงแรงบันดาลใจประเด็นที่มาของการจัดการเรียนรู้ที่มีชื่อว่า อัลกอริทึมคืออะไร จากสภาพปัญหาที่มาของนักเรียนที่เรียนวิชาวิทยาการคำนวณ สาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน พบว่านักเรียนยังขาดความรู้ความเข้าใจในความหมายและความสำคัญของอัลกอริทึม ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการเรียน coding และเป็นพื้นฐานในการปรับประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ผู้จัดการเรียนการสอนจึงคิดว่าทำอย่างไรจึงจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีทั้งความสนุก กระตุ้นการเรียนรู้และสร้างการจดจำ รวมถึงให้นักเรียนได้เข้าใจความหมายและความสำคัญของอัลกอริทึมมากขึ้น จึงได้จัดการเรียนรู้โดยใช้แผนการเรียนรู้นี้ โดยให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม หกถึงแปด คน เป็นการเรียนรู้แบบร่วมมือและเป็นรูปแบบเกมการแข่งขัน เมื่อนักเรียนแบ่งกลุ่มได้แล้วก็จะให้แต่ละกลุ่มทำการแข่งขันกัน โดยแต่ละกลุ่มจะมีสมาชิก ซึ่งทำบทบาทหน้าที่แตกต่างกัน ได้แก่ คนที่คอยออกแบบอัลกอริทึม คนที่ทำหน้าที่ในการจดบันทึกข้อมูล คนที่ทำหน้าที่ในการวัดระยะทางคำนวณระยะทางที่จะควบคุมให้หุ่นยนต์เดินทางจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมาย และนักเรียนที่ทำหน้าที่สมมุติเป็นหุ่นยนต์ ที่เราจะต้องให้นักเรียนสมมุติเป็นหุ่นยนต์เพราะว่านักเรียนยังขาดทักษะในการที่จะควบคุมหรือเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์จริงๆ รวมถึงวัสดุอุปกรณ์ในบางพื้นที่ยังไม่สามารถจัดหาหุ่นยนต์ที่สามารถเดินตามเส้นทางที่ระยะทาง กำหนดให้ เราจึงใช้วิธี ใช้คนจำลองเป็นหุ่นยนต์ในการควบคุม โดยที่เราจะเน้นในการที่นักเรียนสามารถเรียงลำดับคำสั่งต่างๆ ซึ่งเป็นรูปแบบของอัลกอริทึมในการจะสั่งให้หุ่นยนต์ในกลุ่มเดินจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมายปลายทางได้ ซึ่งวัดผลลัพธ์จากการที่นักเรียนสามารถควบคุมหุ่นยนต์ที่เป็นเพื่อน ที่จำลองบทบาทสมมุติเป็นหุ่นยนต์นี้ เดินจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมายปลายทางได้ ก็ถือว่านักเรียนสามารถเขียนคำสั่งควบคุมโดยใช้อัลกอริทึมได้ถูกต้องแล้ว ซึ่งจากกิจกรรมพบว่านักเรียนมีการทำกิจกรรมด้วยความกระตือรือร้น ให้ความสนใจในการแบ่งหน้าที่การทำงาน มีการปรึกษาหารือกัน และทำหน้าที่ของตัวเองอย่างตั้งใจ ซึ่งจากการที่เรียนทำกิจกรรมเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการจัดเรียนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบนี้ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้กระตุ้นให้ผู้เรียน อยากจะทำกิจกรรม และเกิดความสนุกสนานสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนรู้ ซึ่งผลจากการทำกิจกรรม นักเรียนสามารถรู้ความหมายของอัลกอริทึม และนักเรียนสามารถ เห็นความสำคัญและเข้าใจความสำคัญของการใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหา เพราะนักเรียนจะทราบว่าในการควบคุมหุ่นยนต์ ถ้านักเรียนใช้คำสั่งที่ผิด หุ่นยนต์ก็จะเดิน ผิด ทำให้ไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ แต่หากเรียงลำดับขั้นตอนถูกและมีการป้อนข้อมูลที่ถูกต้อง หุ่นยนต์ก็จะเดินไปยัง จุดเริ่มต้นไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้อง จากการทำกิจกรรมนี้ ผลสะท้อนที่เห็นว่านักเรียนสามารถมีความรู้ ความเข้าใจความหมาย ความสำคัญของอัลกอริทึม และเล็งเห็นความสำคัญของการทำกิจกรรม สะท้อนได้จากการที่นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน โดยนักเรียนสามารถทำแบบทดสอบ ประเมินในขั้นที่ดี ซึ่งผ่านเกณฑ์การประเมิน รวมถึงสังเกตจากการทำกิจกรรมพบว่านักเรียนให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดี แสดงว่านักเรียนมองเห็นความสำคัญของการที่ นักเรียนจะใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหานะครับ ในด้านความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ในระดับดีมากนะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการที่ผู้สอนต้องการจะให้ จัดแผนการเรียนรู้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่สะท้อน ถึงผู้เรียนให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพ และเกิดการเรียนรู้กระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนรู้นั้น บรรลุผลตามที่ผู้จัดการเรียนรู้ ตั้งไว้ รวมถึงผลคะแนนที่สะท้อนออกมาจากแบบทดสอบหลังเรียน ก็ทำให้รู้ว่านักเรียนนั้นมีความรู้ความเข้าใจตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ของผู้จัดการการสอน สำหรับประเด็น ที่มาแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับผม